ธรรมะสวัสดี นักเรียนระดับมัธยม วันนี้ก็จะมาสาธิตการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับมัธยม ด้วยสุภาษิตที่เคยออกสอบมาแล้วเมื่อปี สองห้าหกเจ็ด สุภาษิตที่ว่านี่คือ ปุญญังโจเรหิทูหรัง บุญอันโจรนำไปไม่ได้ สุภาษิตที่จะนำมาเชื่อมนั้นมีอยู่ด้วยกันสามสุภาษิต สามารถเลือกเอาอันใดอันหนึ่งได้ เช่น สุโขปุญญสะอุจจโย ความสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ อันที่สอง ปุญญานิปะระโลกัสมิง ปะติฏฐาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า อันสุดท้าย สานิกัมมานิ นะยันติ ทุกขติง กรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุกขติ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการเขียน อย่างที่นักเรียนทุกคนทราบกัน หลักการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ทุกระดับชั้น สุภาษิตบทตั้ง ต้องอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ อย่างนี้นะ ต้องอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ คำแปลก็ต้องอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ เว้นบรรทัด ตามตัวอย่างนี้ จากนั้นก็เขียนอารัมภบท ย่อหน้าที่หนึ่ง อารัมภบทในย่อหน้าที่หนึ่ง ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความ แห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ ณ เบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป จากนั้นเราก็มาเขียนย่อหน้าที่สอง เพื่ออธิบายความหมายของสุภาษิตบทตั้งที่ว่าบุญอันโจรนำไปไม่ได้ ทำไมจึงกล่าวว่า บุญไม่สามารถถูกขโมยไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบุญนั้นคือสิ่งที่เป็นนามธรรม ไม่สามารถจับต้องได้นั่นเอง ทีนี้เราก็มาอธิบาย คำว่าบุญ คือ ความดี หมายถึง สิ่งที่เป็น หรือว่าธรรมที่เป็นก็ได้ สิ่งที่เป็น ผลของการ ทำดี ขอใช้คำว่าทำ มันจะได้สุดบรรทัดพอดี แป๊บ คำว่าบุญคือความดีหมายถึงสิ่งที่เป็นผลของการทำดี และการละ ความชั่ว ได้แก่ การให้ทาน อย่างนี้ก็เป็นบุญเป็นความดี อีกอย่างหนึ่ง คือ การไม่ละเมิด ศีล ใดๆ มีศีลห้าเป็นต้น การละความชั่ว ต่างๆ และการทำความดี ด้วยการให้ทาน ล้วนแล้วแต่ จะสร้าง บุญ กุศล ให้แก่ผู้ทำ บุญส่วนนี้ จะเกิดขึ้น ในจิตใจ ของผู้นั้น ใครทำ ถ้าใคร ประกอบกรรมดี ย่อม เกิดบุญ ภายใน ใคร ทำชั่ว ก็ย่อมเกิดบุญ เออ ก็ย่อมเกิดบาป ในจิตใจ ของผู้นั้น บุญบาป จึงเป็น เรื่องที่ เกิดขึ้น เฉพาะตน บุญบาปจึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะตน ไม่มีใคร สามารถ นำบุญ นำบาป ไปจาก ผู้กระทำได้ พอเราเขียนได้ประมาณเท่านี้เราก็ เตรียมที่จะเขียนสุภาษิตบทเชื่อม โดยไปนำสุภาษิต ที่ทางแม่กองธรรมสนามหลวงกำหนดให้ มีสามตัวอย่างก็คือ ความสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ สมมติว่าถ้าเราเอาสุโขปุญญสอุจโยมาเชื่อม เราก็ต้องเขียนบทส่งท้ายให้สอดคล้องกับสุภาษิตที่จะนำมาเชื่อมดังนี้ การทำบุญ ย่อม นำสุข มาให้ แก่ผู้กระทำ สมดังสุภาษิต ที่มาใน เราก็ต้องดูว่า สุโขปุญญสอุจโยเนี่ยที่มาคืออะไร ขุททกนิกายธรรมบท เราเขียนที่มาอ้างที่มาของสุภาษิตให้ถูกต้อง จะได้ไม่ถูกตัดคะแนน จากนั้นเราก็เขียนสุภาษิตบทเชื่อม ไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษว่า สุโขปุญญสอุจโย จากนั้นเราก็มาเขียนย่อหน้าที่สาม เพื่ออธิบายสุภาษิตบทเชื่อม คำว่า สั่งสมบุญ คือ การหมั่นทำบุญเป็นประจำ ถ้าหาก ผู้ใด หมั่นทำความดี ละเว้นความชั่ว ด้วยการไม่ละเมิด ชีวิตของผู้อื่น ด้วยการไม่ละเมิดชีวิตของผู้อื่น สัตว์อื่น ไม่ละเมิดทรัพย์สิน ของเขา ไม่ผิดประเวณี และไม่โกหกหลอกลวง ผู้นั้น ย่อมมีแต่ความสุขความเจริญ เพราะผลแห่งการ ผลแห่งการทำบุญ และการละความชั่ว ย่อมทำให้ผู้ประพฤติตัวอย่างนี้มีความสุข สมกับที่กล่าวว่า การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ พอเราเขียนได้ประมาณเท่านี้เราก็จะมาขึ้นย่อหน้าบรรทัดใหม่เพื่อเขียนบทสรุป โดยการ กล่าวรวมความระหว่างสุภาษิตบทตั้งและสุภาษิตบทเชื่อม ให้มีเนื้อหาที่ สมส่วนกัน มีเนื้อหาที่สอดรับกัน ระหว่างการตั้ง ความขึ้นและการนำข้อความ อย่างอื่นมารองรับ สรุปความว่า ก่อนจะเขียนเราก็มาดู สุภาษิต บทตั้งว่าเราอธิบายว่าไง สุภาษิตบทตั้งเราพูดถึงบุญว่าบุญคืออะไรทำไมโจรจึงนำบุญไปจากผู้กระทำไม่ได้ อันที่สอง เราพูดถึงว่าการสั่งสมบุญนั้นย่อมนำสุขมาให้ เราก็จะได้บทสรุปดังนี้ สรุปความว่า บุญ เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นเฉพาะตน มีขึ้นเกิดขึ้นมีขึ้น เฉพาะตนหรือว่าเฉพาะบุคคลก็ได้ ผู้ใด ทำบุญ ผู้ใดทำบุญ บุญย่อม เกิด ขึ้น แก่ผู้นั้น บุญ จึงเป็น ความดีเฉพาะบุคคล ผู้อื่น จึงไม่สามารถ
รู้แล้ววันอาทิตย์เนี่ยมันจะมาแต่ดึก
ขโมย หรือ หยิบฉวย ไปจากเขาได้ ใคร ทำบุญ ใครทำบุญ ผู้นั้น ก็ย่อมมีความสุข และเป็นความสุข เฉพาะตน ไม่มีใคร ที่จะ มีความสุขแบบเขาได้ ด้วยเหตุนี้ จึง กล่าวว่า บุญ อันโจร นำไปไม่ได้ และ การสั่งสมบุญ ย่อมนำสุขมาให้ ผู้กระทำ เองสมดัง สุภาษิต เราก็เขียนบทส่งท้ายสมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า เมื่อเราเขียนบทส่งท้ายว่าสมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า เราก็นำ สุภาษิตบทตั้งมาเขียนปิดท้ายไว้ สุภาษิตบทตั้งก็คือ ปุญญังโจรีหิทุรัง แปลว่าบุญอันโจรนำไปไม่ได้ ปิดท้ายด้วยมีในดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ เพียงเท่านี้ การเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ก็จบลง ก็สิ้นสุดลงไม่ยากอะไร ที่สำคัญคือเราต้องมีความเข้าใจหลักการทางพระพุทธศาสนาเสียก่อน เป็นพื้น และแน่นอนว่าผู้เขียนต้องศึกษาวิชาอื่นในระดับชั้นเดียวกัน จึงจะสามารถเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรมในช่วงชั้นของตัวเองได้ วิชาที่ว่านี้คือวิชาธรรมะ วิชาพุทธประวัติ และวิชาเบญจศีลเบญจธรรม วันนี้ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนระดับมัธยม และครูอาจารย์ที่กำลังศึกษา เพื่อจะนำไปบอกกล่าวแก่ลูกศิษย์ต่อไป ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ให้กับช่องของเราด้วย วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ธรรมะสวัสดี